น้ำมาแล้วค่ะน้องมินน้องเต้าขาทานน้ำนะคะโอ้
น้ำส้มไปตั้งแต่น้ำส้ม
ย มือนิ่มนิ่มอ่ะ
องุ่นของมันเป็นองุ่น
พี่แจ๊คเร็วๆหน่อยสิน้องเอ๊กับน้องแมงมุมเขารออยู่
อ๋อมาแล้ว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 
ทำไมช้าอย่างนี้เนี่ยเอาไปเสิร์ฟเลยพี่จิ้มทำอะไรนะมาเล่นหูเล่นตาใส่น้องก็อยู่ได้
ไม่ได้เล่นหูเล่นตา
เนี่ยหน้าแดงเลยแน่เขินน้องก็จะไหมเนี่ย
เขินทำไมเจอตั้งหลายครั้งแล้วน้องแมงมุมเนี่ย
ถ้าพี่จิ้มไม่ได้เขินมุมแสดงว่าพี่จิ้มเอาหน้าไปนอนหนุนน้องหมามาใช่ไหม
ใช่เป็นหนูน้องหมอนนี่แหละแต่ว่าไม่ไหวแล้ว
อะไร
เฮ้ยมัน
พี่จิ้มอย่าไปเกาทำอะไร
ไม่เล่าโอ้ยมันขัด
เกาจนหน้าแดงแล้วนะคะเนี่ย
เฮ้ยจิ้มขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยว้ายตายแล้วหน้าเป็นผื่นแดงหมดเลย
โอ้ยช่วยด้วยหน้าผื่น
อันนั้นหน้าผื่นไม่ใช่หน้าผื่น
สงสัยเป็นเพราะเครื่องสำอางและจอยที่โต๊ะเครื่องแป้งแน่เลยไหนบอกของนอกไง
ไปขโมยของจอยใช้เดี๋ยวจอยยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยอยากโกอินเตอร์ใช่ไหม
เครื่องสำอางอะไรอะคะเครื่องสำอางอะไรคะมันมาจากประเทศไหน
อ๋อคือบ้านเรานี่แหละค่ะ
แบบเนี้ยเพื่อนมุมก็เคยเป็นนะคะแพ้เครื่องสำอางแน่ๆเลย
แต่เป็นของดีนะคะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวไม่เอาค่ะเดี๋ยวผื่นขึ้น
แล้วจะทำไงอ่ะ
โอ๊ยพี่เอค่ะถ้าทางพี่จิมจะไม่ไหวแล้วค่ะเราพาพี่จิมไปหาหมอกันดีกว่าค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอออยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จิ้มอะค่ะเขาไปขโมยเครื่องสำอางพี่จอยมาใช้ค่ะแล้วก็เกิดอาการคันหน้าเป็นผื่นขึ้นแดงไปหมดเลยค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าแพ้เครื่องสำอางไหมคะ
แบบนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นผื่นแพ้สัมผัสนะคะโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะแยกออกเป็น2สาเหตุใหญ่ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราอาจจะโดนสารเคมีที่มีความเข้มข้นรุนแรงหรือว่าแบบที่2ก็คือเกิดจากตัวพี่จิ้มแพ้เอง เป็นปฏิกิริยาการแพ้ที่ผ่านระบบอิมมูนของร่างกายเนี่ยค่ะเวลาโดนสารเคมีตัวหนึ่งแล้วก็แต่คนอื่นโดนไม่เป็นพี่จิ้มก็จะมีอาการอยู่คนเดียว
แพ้อยู่คนเดียวเลย
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นแบบที่2เนี่ยอาการจะแบบค่อยเป็นค่อยไปจะไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วเกิดอาการเลย
ค่ะและอย่างกรณีพี่จิ้มเนี่ยถ้าเกิดเป็นมาแล้วเนี่ยเรามีวิธีป้องกันรักษายังไงอะคะ
การป้องกันก็คือเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกใช้ครีมอยากให้เลือกใช้ที่มีฉลากถูกต้องบอกส่วนประกอบวันหมดอายุยิ่งดีมีทะเบียนอย.รับรองถ้าใครรู้ตัวว่าเราเป็นผิวระคายเคืองง่ายเองอาจจะมีการเทสนิดนึงได้ครีมมาก็ทาที่ท้องแขนก่อนประมาณ30 นาทีทดสอบดูว่าแพ้ไหม
ปรึกษาคุณหมอดีกว่าเนาะ
ใช่การรักษาไม่ยากค่ะจิ้มคันมากๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวทายาคุณหมอครั้งสองครั้งก็อาการคันดีขึ้นจะหายทั้งหมดภายใน7 วัน
แต่อย่างนี้ผมค่อยสบายใจครับอาการแพ้เครื่องสำอางเนี่ยเบาใจแล้วแต่เหลืออยู่อีกอาการหนึ่งครับอาการแพ้ใจอะครับหายังไงก็
ตลอดเลยค่ะ
โอ้ยแพ้ใจเหรอกลับบ้านไปเลี้ยงลูกไหม
ค่ะ
ลาละครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้